เตรียมได้แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์คือแต่แต่แต่ต้องเตรียมนะ <laughs> ไม่ใช่แบบเอออยู่ก็คือเสียคะแนนชัวร์ๆอยู่แล้ว
สี่ skill
อืม
หกจุดเจ็ดห้า up
อันนี้คิดคะแนนแบบปัดขึ้นให้นะก็คือเป็นแบบ
ปัดขึ้นนะ ขั้นต่ำ
the least the minimum score อืม
minimum สุดๆ
ฮัลโหลวันนี้พี่มินพี่มิวมาในหัวข้อ
อยากได้ IELTS เจ็ดจุดศูนย์ผิดได้กี่ข้อ
ต้องทำ อ๋อผิดให้กี่ข้อโอเค
หรือเราจะคิดว่าทำได้กี่ข้อก็ได้
<laughs> โอเคเจ็ดจุดศูนย์
โอเค เจ็ดจุดศูนย์ นะ ขอตั้งเป้าไว้ที่ เจ็ดจุดศูนย์ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นคะแนน
อืม ไว้เข้ามหาลัยจำนวนมากเลยอ่ะอืม
เออโดยเฉพาะถ้าจะไปต่อโทต่อนอกอะไรอย่างนี้
ใช่ เจ็ดจุดศูนย์ก็พอแล้ว
อืม ขอบอกก่อนว่าการที่น้องจะได้ overall เจ็ดจุดศูนย์ แปลว่าน้องต้องได้เฉลี่ยทั้งสี่ เขาเรียกว่าอะไร สี่ skill
อืม
หกจุดเจ็ดห้า up น้องถึงจะได้ปัดขึ้นจะเป็น
อืม
เจ็ดจุดศูนย์
อันนี้คิดคะแนนแบบปัดขึ้นให้นะก็คือเป็นแบบ
ปัดขึ้นนะ ขั้นต่ำ
the least the minimum score อืม
minimum สุดๆ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาขอยกตัวอย่าง สอง เคสที่น้องจะได้แบบขั้นต่ำก็คือ
อืม
หกจุดเจ็ดห้า แล้วได้ปัดเป็นเจ็ดจุดศูนย์
ปัดขึ้นเป็นเจ็ดจุดศูนย์ นะคะ
โอเค มาดูเคสแรกสมมุติว่าน้องเป็นคนที่แบบถนัดทุกอย่างทุก skill แบบกลางๆ เท่าๆกันหมดเลย พี่สมมุติว่าให้น้องได้ listening เจ็ด
อืม
ได้ reading เจ็ด ได้ speaking หกจุดห้า แล้วก็ writing หกจุดห้า
อืม
ก็คือแบบเก่ง listening กับ reading มากกว่านิดนึงเจ็ดจุดศูนย์
อืม
ซึ่งไม่ใช่คะแนนที่ยากอะไรขนาดนั้นเนาะ
อืมใช่
ถ้าดูจากตาราง score conversion ของ listening การที่น้องจะได้ เจ็ดจุดศูนย์ แปลว่าน้องจะต้องได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด เต็ม สี่สิบ
ซึ่งก็ผิดไปประมาณสิบข้อก็เยอะนะ
ก็คือผิดได้ สิบ ข้อจาก สี่สิบ ข้อ
ยังได้ เจ็ดจุดศูนย์ อยู่โอเค
ยังได้ เจ็ดจุดศูนย์ อยู่ โอเค ส่วน reading ถ้าน้องจะได้ เจ็ดจุดศูนย์ น้องจะต้องได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง เต็ม สี่สิบ
ก็ผิดได้สิบข้ออยู่ดี
อืม
อืม หรือแปดข้อ
ใช่คือเกณฑ์ตรงนี้มันอาจจะมีความแบบ
อืม เหลื่อมๆนิดๆอ่า
นิดนึงเออแต่ละรอบพี่ไม่แน่ใจ แต่ว่าตามที่
อืม
IELTS เขาประกาศมาก็คือแบบนี้
ประมาณนี้ แล้วจริงๆของพวกนี้ก็คือฝึกจากข้อสอบเก่า Cambridge ก็ได้หรือในเน็ตก็ได้ใช่ไหมคะจริงๆข้อสอบเก่ามันมีให้ให้เราฝึกเยอะมากๆ
อืม
แล้ว Cambridge อันนี้เดี๋ยวมันคือมันโหลดได้ทุกเล่มเลยอะแล้วเราก็สามารถคิดคะแนนได้เลย
อืม เออ
โดยที่เราห้าม
อืม
cheat นะคะ no cheating นะคะ
ตอนฝึก
คือหมายถึงว่าสะกดผิดอะไรนิดหน่อยก็ถือว่าต้องหักคะแนน
ไม่ใช่แบบโอ๊ยข้อนี้ลืมเติม S ไม่เป็นไรหรอกถูกถูกของจริงไม่ใช่ไง
ใช
เอ่อ
คือจะคิดคะแนนให้มันถูกต้องมันก็ต้องเข้มกับตัวเองนิดนึง true false not given ก็ห้ามเขียน
อืม
T F N G อะไรอย่างเงี้ยห้ามนะคะ ไปเขียน yes no not given ก็จะผิดตรง e yes no นะคะอืม
อืมอืม
ต้องละเอียดนิดนึง
โอเค ส่วน speaking กับ writing อันนี้ต้องถามพี่มินแล้ว เพราะ speaking กับ writing มันไม่ได้มีแบบมาตรวัดที่แบบแน่นอน
ชัดเจนขนาดนั้น จริงๆก็จะแล้วแต่เจอ examiner ด้วยนิดนึง แต่มันต้องได้เท่าไหร่นะ
ถ้าอยากได้ speaking หกจุดห้า ต้องต้องต้องเก่งประมาณไหนอ่ะ
หกจุดห้า พี่มองว่าไม่ยากมาก
ก็สำหรับเธอมันไม่ยากไง
ไม่คือหมายถึงว่าดูจากน้องๆด้วย ถ้าคนส่วนใหญ่ที่มาแบบ grammar ผิดทุกประโยคเลย แต่พอพูดพอพูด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 ได้อะแต่ grammar ผิดหมดเลย
คือพูดไม่หยุด พูดเก่ง
อืมมันก็จะได้ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดศูนย์อืม
อืม
ถ้า หกจุดห้า มันอาจจะต้องลด mistakes ลงบ้าง แบบพวก grammar แบบที่มันผิดธงๆแบบใหญ่ๆอะต้องเอาออกให้หมด
อืม
อืมแต่มันยังผิดได้อยู่ไง
อืม อืม
แล้วก็อาจจะต้องมี pattern ในการตอบเข้าไปช่วยหน่อย อาจจะต้อง เรียนเพื่อเอาสำนวนหรืออะไรใส่เข้าไปให้มันฟังดูหรูขึ้นอีกนิดนึง
อืม
แต่ยังผิดได้อยู่ไง คืออันนี้ที่นี้ก็คือเหมือนพูดสำหรับคนที่แบบโหย
อืม
grammar มีปัญหาผิดเยอะ
อืม
ฉะนั้นพี่ก็จะเหมือนแบบเกลาให้มันแบบเอ้ยกันใส่ของยากเข้าไปเล็กน้อยเพื่อให้มันฟังดู
เหมือนไปช่วยฉุดให้ดูดีขึ้น
ใช่ให้มันฟังดูดีขึ้น แล้วก็หลักๆ อาจจะต้องเน้นที่แบบตอบให้ตรงคำถามทำตามพวก task achievement ที่เขาต้องการ หมายถึงว่าถ้าเขาต้องการให้เราพูด สอง นาทีอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่แบบเอออยู่นานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
อืม แล้วก็ขยายความหน่อยไม่ใช่ถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ยก็มีความพยายามนิดนึง
อืม
แล้วก็พยายาม paraphrase แบบง่ายๆ ไม่ต้องยากอะ่ะ คือมันไม่ต้องใช้ศัพท์ยากมันก็ได้ หกจุดห้า แล้วอะ่ะอืม
อืม
คือคำศัพท์ยากนี่ไม่ไม่ไม่จำเป็นเลยอะ่ะ แค่ใช้แบบ I'm interested in
อืม
the government should do this อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังได้
อืม
หกจุดห้า อยู่
อืม
ฉะนั้นพี่มองว่าไม่ยาก หกจุดห้า ฝึกได้แน่นอนอืม
จากประสบการณ์ตรงของพี่ซึ่งเป็นเด็กภาคไทยล้วนๆไม่ได้เรียนอินเตอร์
อืม แล้วสำเนียงก็
แล้วสำเนียงก็แบบเนี้ยเออ
ไทยเออแบบไทยอ่ะอืม
ศัพท์ยากอ่านออกแต่พูดไม่ได้เขียนไม่ได้ก็ได้
อืม
speaking หกจุดห้า
อืมแต่มิวก็จะเหมือนอาจจะรู้ศัพท์ทางการเล็กน้อยไม่ได้เยอะเอาเป็นว่าศัพท์
เออ นิดนึง
SAT คือนางไม่ได้รู้เลยอะไรเงี้ยกัน
อ่า
แต่ว่า
ไม่รู้ศัพท์ยาก
รู้รู้ศัพท์เฉพาะเล็กๆน้อยๆแบบว่า environment ก็จะแบบ pollution อะไรพวกนี้ก็ได้หมดใช่ป่ะอืม
อ่าอ่า grammar อาจจะไม่ได้ผิดเยอะมาก
ใช่ใช่มิวจะเป็นคนที่ grammar ค่อนข้างระวังตัว ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับน้องส่วนใหญ่ที่เขาจะมีปัญหา grammar เยอะๆอืมซึ่งพี่มองว่าคนที่มีปัญหา
อ่า อื ม อืม
grammar เยอะๆ มันจะมีใหญ่ ๆ อยู่แค่ไม่กี่จุด ถ้ามันมีคนที่มาบอกเราได้ว่าเรา grammar ตรงเนี้ยมันหนักนะเออ
ต้องระวังเรื่องนี้เรื่องนี้เพราะส่วนมากเวลาผิดมันก็ผิดซ้ำๆอะเนาะ
ใช่แต่ละคนจะมีปัญหาเฉพาะตัวอืม
ผิดเรื่องเดิมผิดเรื่องเดิม เออ
ก็คือบางคนอาจจะตอบไม่ตรงคำถามเลย หรือว่าพูดไปเรื่อยๆ โดยที่ structure ไม่มีเลยก็อันนี้ก็ต้องใช้
อืม
structure เข้ามาช่วย ต้องใช้ pattern การตอบเข้ามาช่วย
อืม
บางคนที่อาจจะคิดคำตอบไม่ออกเลย
อืม
ก็อาจจะต้องฝึก expand ฝึกขยายความ
อืม
ซึ่งของพวกนี้มันมีเทคนิคหมดเลยว่าขยายด้วยแบบการเปรียบเทียบขยายด้วยการพูดถึงความคิดเห็นของคนอื่น ขยายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
feelings เพิ่ม feelings เข้าไปแล้ว feelings ก็มีคำให้ท่องอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือทุกอย่างมันเลยมองว่าเตรียมได้แล้วก็ใช้เวลาไม่เกิน สาม เดือนก็ทำได้อืม
อืม โอเคอ่ะอันนี้คือ speaking หกจุดห้า
อืม
แล้วถ้าอยากได้ writing หกจุดห้า ด้วยเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ overall ได้ เจ็ดจุดศูนย์ writing หกจุดห้า
อืม
นี่ยากไหม
ก็อาจจะใช้เวลาสำหรับคนที่พื้นฐานไม่ดีเลยเอางี้ละกัน ถ้าคนที่พื้นฐานมาแบบ ห้าจุดห้า ก็คือ grammar ผิดทุกประโยคอย่างเงี้ย การจะไป หกจุดห้า ได้มันต้องลด grammar mistakes ลงก่อนอืม
อืม
พี่ว่าในการเขียนกับการพูดอะพูดมันอาจจะง่ายกว่าตรงที่ว่ามันมีบางอย่างที่เป็น pattern ชัดเจนว่าแบบฉันชอบ ฉันไม่ชอบ ฉันคิดอย่างนี้ เขาคิดอย่างนั้นอะไรเงี้ย
อืม
มันท่องได้ แต่พอมันเป็น
อืม
writing ปุ๊บอะมันจะมีความ academic สูงขึ้น เพราะมันมันถือว่าเรามีเวลาคิดเยอะขึ้น
อืม อืม
อย่างแรกเลยก็คือ Topic ที่เราเจอเนี่ยก็จะสำคัญมากจะกระทบคะแนนค่อนข้างเยอะ ถ้าเราดันไปเจอ topic ที่เราแบบไม่ถนัดมากๆพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถนัด อืม
อาจจะมีสิทธิ์กระทบคะแนนได้อืมแต่สิ่งที่มองว่าเตรียมได้มากๆของ
อืม
writing ก็คือ pattern ถูกปะ pattern pattern การเขียนเออตอนที่ของพี่มิวไปสอบพี่มิวก็เตรียมแค่เดือนเดียว
ช่วยได้มาก อืม
แล้วก็เหมือนเรียน pattern ก่อนเลยอะใช่ป่ะว่าถ้าเจอคำถามแบบนี้ให้เขียนโครงสร้างประมาณไหน
เออว่าแบบถ้าเจอคำถาม
เพราะว่ามันจะลดเวลาในการ
ใช้สมอง
จริง เพราะมันเวลาเวลามันบีบถูกไหมแล้วถ้าเรารู้
เออ
pattern เลยว่าเราจะขึ้นต้นด้วยแบบนี้ปุ๊บแล้วก็จะตามด้วยประโยคขยายความแบบนี้
อืม
แล้วเราก็จะ support คล้ายๆประมาณนี้
อืม
มันจะไม่ต้องคิดเยอะ
เหมือนเราแค่คิดเนื้อหาให้มาใส่ pattern แล้วก็ไปได้เลย
อืม ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เหมือนคนที่เรียน IELTS มาก่อนมันเลยจะได้เปรียบ
อืม
เพราะว่าถ้าคนที่ไม่เรียนมาบางทีเขาเขียนแบบสาธยายไปเรื่อยอ่ะ
อืม
มันฝรั่งก็จะถือว่ามันคุณตอบไม่ตรงคำถาม หรือคุณไม่มี support เลยทำไมคุณ
อืม
argument ของคุณไม่มี detail หรือ example มา support เลยนี่ก็จะเสียคะแนน
อืม อืม
อ่ะฉะนั้นพวก pattern ก็สำคัญนะคะ แล้วก็ฝึกหลาย ๆ หัวข้อ ฝึกในที่นี้ก็คืออาจจะอ่านตัวอย่าง
ใช่ใช่
model answer ให้มันหลากหลาย ไม่ใช่อ่านอยู่แค่เรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ให้มันแบบเทคโนโลยีบ้าง environment บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม art เงี้ยสมมติเจอเรื่อง art ขึ้นมา
ใช่เออ หรือว่าแบบเรื่องปัญหาสังคมอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีสิทธิ์เจอหมดนะน้อง
ใช่แล้วก็ pattern การเขียนของ IELTS มันก็จะมีอยู่ ห้า แบบไอ้ pattern คำถามอะที่แบบ do you agree disagree ให้
เออ เออ
discuss both views ไอ้ advantages outweigh disadvantages
เออ
two part question ที่มันจะถามสองอัน
เออ
แล้วก็เป็น problem solution อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องผ่านมาทุกอันจะได้ไม่พลาดอืม
อ่า อ่า เพราะเราไม่รู้ว่าตอนสอบจริงเราจะเจออะไร
ใช่ ถ้าจะได้ หกจุดห้า
หกจุดห้า
ก็แค่พี่ว่าเรียนตรงเนี้ยแล้วทำตามก็น่าจะมีสิทธิ์ได้แล้วอะอืม
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ดวงอีกนิดนึง
ก็
เพราะว่าอย่างเรื่องของ task หนึ่งที่เป็นเรื่องกราฟชาร์ตอะไรพวกเนี้ยมันออกมีสิทธิ์ออกได้ตั้งหลายอย่างเผลอๆน้องไปเจอไดอะแกรมแล้วน้องเป็นคน
เยอะมาก แผนที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สมมุติเป็นคนไม่ถนัด passive voice ใช้ passive voice ไม่เป็น แล้วไปเจอไดอะแกรมก็อาจจะตายได้
อ๋อ
<laughs> มันอาจจะทำให้คะแนนร่วงลงมาเหลือ ห้าจุดห้า เพราะเราไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เลยพูดยากนิดนึงเรื่องของถ้าเป็น
อืม
task หนึ่งนะ แต่ task สองมองว่าเตรียมได้มากๆแล้ว task สองคะแนนเป็น
อืม อืม
สอง ใน สาม
อืม
ของ IELTS writing ก็เลยมองว่าอันนี้สำคัญกว่า
อืม อืม
ถ้ามีเวลาพอสัก หก เดือน พี่มองว่าเตรียมได้ทั้ง task หนึ่ง task สอง
อุ้ยหกเดือนนี้เต็มเต็มมาก
ใช่ แต่ว่าถ้ามีเวลาเหลือแค่สองสาม
สามเดือน
เดือน อาจจะต้องเร่งนิดนึงไงเออเพราะว่าอาจจะต้องพวกไอ้กราฟพวกเนี้ยมันก็จะมีคำศัพท์ที่ต่างกันไป
ต้องมุ่งเนาะ
เวลาเขียนอธิบายกราฟ อธิบายชาร์ตอธิบาย
จริง
pie chart อธิบาย map อะไรพวกเนี้ยคนละแนวหมดเลย
ศัพท์เฉพาะ แต่ละอันมันมันแอบเยอะต้องต้องท่องนิดนึง
ใช่แต่ถ้าเราหัวไวมันก็เตรียมได้นะหนึ่งเดือนสองเดือนทำได้
ใช่ นี่ไงหนึ่งเดือนไปมาแล้ว
<laughs>
โอเค อันนี้คือกรณีแรก คือน้องได้ทุก
อืม
skill แบบ เจ็ด เจ็ด หกจุดห้า หกจุดห้า แต่ขอมาอีกกรณีหนึ่งแล้วกันซึ่งคิดว่าเด็กไทยหลาย
อืม
ๆ คนน่าน่าจะเป็นสไตล์นี้มากกว่าคือ writing speaking อาจจะไม่ค่อยเก่ง แต่ไปเอา
อืม
listening กับ reading ฉุดขึ้นมา
ให้ได้ดีฉุดขึ้น
ซึ่งยังทำให้ overall น้องได้ เจ็ดจุดศูนย์ อยู่ อ่ะ สมมุติว่าเคสนี้คือ listening กับ reading ได้ เจ็ดจุดห้า
อืม
จะทำให้น้องไปลด speaking กับ writing ให้เหลือแค่ หกจุดศูนย์ ก็พอ
อืม
ก็คือ หกจุดห้า บางทีอาจจะสูงสำหรับหลาย ๆ คนเนาะแต่ หกจุดศูนย์
เออ
เนี่ยพี่คิดว่า
ไปถึงง่ายใช่แค่เรียนหน่อยก็ทำได้แล้วอันนี้ดีกว่า
มันน่าจะทำได้เออ listening ถ้าน้องอยากได้ เจ็ดจุดห้า ก็คือน้องต้องได้ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ เต็ม สี่สิบ
ก็คือผิดได้แปด
ผิดได้ หกถึงแปดข้ออ่า
ข้อ อืมแปดข้อโอเคอยู่นะ
reading เจ็ดจุดห้า คือต้องได้ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ก็เท่าๆกัน คือผิดได้หกถึงเจ็ด
อืม
ข้อ
นะตอนนี้ก็มุ่งไปทำข้อสอบเก่ากันเลยว่าตอนนี้เราได้ที่เท่าไหร่แล้วแล้วอาจจะต้องทำข้อสอบเก่าอยู่ประมาณสักสามชุด
อืม
จะได้ดูคะแนนเฉลี่ยด้วยเออ
เยอะๆหน่อยก็ดี เออ อ่ะ speaking พี่มิ้น ถ้าอยากได้แค่ หกจุดศูนย์ มัน speaking
เตรียมได้แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
เหรอ
อืม คือแต่แต่แต่ต้องเตรียมนะ <laughs> ไม่ใช่แบบมุ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
อันนี้พูดถึงของแบบสมมติเรียนภาคไทยมาตลอดชีวิต
อืม
อะไรเงี้ย แล้วก็แบบสำเนียงไม่ได้ดีมาก มองว่าแค่ตอบตรงคำถาม แล้วก็ฝึกตอบให้หลากหลายหัวข้อหน่อยการตอบใน
อืม
speaking IELTS มันมี pattern ที่อาจจะกว้างนิดนึง แต่พี่มองว่ามัน cover ทั้งหมด มันฝึกได้ในเดือนเดียว ตอนที่ฝึกให้มิวก็บอกเหมือนกันว่าแบบแกต้องฝึกตอบแบบพวก
อืม หัวข้ออะไรไหนบ้าง
เออใช่ อย่างเช่นแบบว่า หัวข้ออธิบายสถานที่ อธิบายประสบการณ์ลบประสบการณ์บวก อธิบายคน
อืม
แล้วก็อาจจะต้องเตรียมพวกหัวข้อ อย่างเช่น อธิบายหนัง อธิบายหนังสือ อธิบายนิยาย อธิบายสิ่งของ อย่างเช่นเขาอาจจะพูดเรื่องแบบเคยได้ของหรือเคยได้ present หรือ gifts หรือคุณเคยให้
อืม
gifts ใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันมี domain
อ่า
area ของมันอยู่ว่ามันก็ออกแค่ประมาณนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเราเตรียมไปหมดมันก็สบายอืม
อืม แล้ว writing ล่ะ หกจุดศูนย์
หกจุดศูนย์ ก็คือเนื่องจากคะแนนส่วนใหญ่ของคนไทยอยู่ที่ ห้าจุดห้า
อืม
มองว่าการขึ้นแค่จุดห้ามันก็คือเรียนหน่อยก็ทำได้
อืม
แต่ว่า writing มันเป็น skill ที่ใช้เวลาสุดในบรรดาทุกอย่างพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับดวงด้วยนิดนึง ว่าไปเจอคำถามหัวข้อที่เราพอไหวไหมใช่
หัวข้อ ถนัดไหม
บางทีไปเจออันที่สุดเลยจริงๆ อันนี้ไม่เคยคิดมาก่อนแล้วไม่เคยอ่านที่ไหนมาด้วยไม่มีคลังศัพท์เรื่องนั้นเลยก็อาจจะยากนิดนึงอืมแต่ว่าถ้าเตรียมมาก็คือเตรียม
อืม
pattern แล้วก็ลด grammar mistakes ที่มันแบบรุนแรงที่เขาเห็นแล้วแบบโอ้โหอันนี้มันแปลว่าอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยที่เคยเห็นบ่อยๆ
แต่ก็คือยังยังยังผิดได้
ยังผิดได้ grammar ก็ยังผิดได้คือ
หกจุดศูนย์
หกจุดศูนย์ นะมองว่า grammar ผิดได้สักแบบ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังทำได้นะ
อืม
แค่ว่ามันแล้วแต่ไงสมมติเรา grammar เราผิดเยอะหน่อย สมมติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ผิดเยอะ มันก็อาจจะต้องมีคำศัพท์หรูๆสำ
แต่ว่าเราไปเพิ่มคะแนนเกณฑ์ส่วนศัพท์อืม
เพิ่ม ใช่เออมากขึ้นหรือบางคนไม่มีศัพท์ยากเลย
เออ
แต่ grammar แทบไม่ผิดเลยอะไรเงี้ยมันก็ยังพอทำได้มันมันถูถูไถกันไปอืมแล้วก็แล้วแต่เจออาจารย์ที่ตรวจด้วยเหมือนกัน
อ่า อ่า อืม อืม
เออสมมติแบบบางทีเราเขียนไก่เขี่ยไปให้เขามากๆอะไรเงี้ยเขาอ่านไม่ค่อยออกเขาให้คะแนนเราน้อยเลยอืมก็แล้วแต่นั่นเหมือนกัน
อืม
แต่หลักๆก็คือต้องทำตาม task achievement ให้ให้ได้ก่อนแล้วกันเนาะแบบเขียนคำครบ
อืม
ตอบให้ตรงคำถาม pattern การตอบมีไม่ใช่ว่าแบบหนึ่ง paragraph ให้ใส่เข้าไป สาม ไอเดีย สี่ ไอเดีย โดยที่ไม่ support เลยอะไรเงี้ยก็คือเสียคะแนนชัวร์ๆอยู่แล้วไม่ถึง หกจุดศูนย์ แน่นอนนะคะ
โอเค อ่ะ จริงๆ อยากจะได้ overall เจ็ดจุดศูนย์ น้องอาจจะไป mix แต่ละ part ได้อีกหลายแบบเนาะ
ใช่
แต่อันนี้ก็คือยกให้ดู สอง เคส
อืม
แต่ก็ขอบอกอีกทีละกันว่าจะได้ เจ็ดจุดศูนย์ ขั้นต่ำน้องต้องได้ หกจุดเจ็ดห้า น้องถึงจะได้ปัด
อืม ปัดขึ้น
ซึ่งการจะได้ หกจุดเจ็ดห้า แปลว่าต้องรวมทั้ง สี่ skill แล้วได้ ยี่สิบเจ็ด ก็ลองไปบวกดูแล้วกัน เผื่อบางคนเนี่ย ถ้าน้องเป็นเด็กไทยเหมือนพี่ที่ถนัด
อืม
listening กับ reading อาจจะไปเอา listening กับ reading ให้ได้ แปด แปดจุดห้า เลย
อืม
เราจะได้ไม่ต้องไปกดดันในส่วนของ speaking กับ writing มาก
เพราะของพี่มิวก็ได้ประมาณ แปดจุดห้า อะไรแบบนี้เหมือนกันใช่ปะ
ได้ listening เต็มนะคะ เห็นแบบนี้ได้ listening เต็มนะคะ
<laughs> มันจะมีรอบง่ายรอบยากด้วยเนาะอืม
เออ แต่รอบนั้นก็คือแบบมันง่าย
ทำได้เออ
ทำง่ายเออ โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึง
อืม
IELTS listening กันดีกว่า
<laughs>
ว่ามันออกอะไรบ้าง แล้วมีเทคนิคอัพคะแนนยังไง
อืม
ทำยังไงถึงได้ IELTS listening เต็ม คลิปนั้นก็จะมีพี่คนเดียว เพราะว่าพี่ได้ IELTS listening เต็ม ไม่ภูมิใจมาก
พี่ก็ได้เต็มเหมือนกัน ฉันปล่อยฉันเข้ามาด้วย
โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป
โอเคบาย